มีลิงด้วย เฮ้ยมีลิงด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่สระบุรีกันนะคะ
เฮ้ยมีลิงด้วย
อันนี้ดูลิงข้างๆค่ะ
เห็นไหม เออนี่หมาป่าไฮน่า ไฮน่า
จิงจอก
มีลิงจ่อเลยกินนี้
เป็นไงลูก
นี่ลิงลิงลิงนี่ ลิงเต็มเลยนี่ดูขวามือนี่
เห็น
เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่
ลิงตามทาง
ลูกลิง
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 อุ้ย
แม่จุ๊บจุ๊บหนู
วันนี้เรามาที่สระบุรีนะคะ จุ๊บจุ๊บเดี๋ยวหาให้ได้ไหม เอามาแล้ว รสสตรอเบอรี่ได้ไหมคะ จุ๊บจุ๊บโอเค เดี๋ยวเราให้ดูตามทางที่เราจะไปนะคะที่เราจะไปกางเต็นท์วันนี้นะคะ ขับมา ทางขับง่ายถนนขับง่ายแต่ มันขึ้นเนินเลี้ยว ลงเนินเลี้ยวขึ้นเนินเลี้ยวลงเนินเลี้ยว
จะลงแล้วใช่ไหม
แต่ถนนนะเป็นถน
จะลง
นลาดยางอย่างดีเลยนะคะ บอกเลย ใกล้ถึงยัง อีก8 นาที
6 กิโล
6 กิโลเมตร รถเข็นเขาก็ได้รถเข็นเรา
เข็นหนู
นี่ก็จะมีรถบ้านตรงนู้นเลยค่ะ
อยากเล่นอยากเล่นเด็กเล่น
นี่เราก็มาถึงละลานตาแล้วนะคะเดี๋ยว เราตอนนี้เรามาถึงบ่ายเกือบบ่ายสองกว่ากับบ่ายสาม ก็จะร้อนนิดนึงแต่เราจะไปเช็คอินก่อนนะคะ
หนูจะเข้าไปเล่นสนาม
จุดลงทะเบียนก่อน แล้วก็ต้องผ่านจุดคัดกรอง
หน้าต้นไม้
กี่โมงคะ ไม่ถ่าย
ป๊าป๊า เจ๊
อืม
กางเต็นท์เสร็จแล้ว
อ๋อไม่บอก
จะบอกว่าเหนื่อยมากเพราะว่าเรามาทีหลังเราก็เลยต้องมาอยู่ที่ลึกๆนิดนึงแต่เขามีรถเข็นให้ แต่ช่วงนั้นชุลมุนก็เลยไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ ไปกินข้าวค่ะ
Love me when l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 ove me. Oh, I need someone to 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 love me when love me when love me when love me just love me, just love me, love me when just love me when I'm lonely. Love me when love me when love me when.
ตอนนี้กำลังถ่ายรูปอยู่ จะบอกว่าที่ละลานตาหญ้าเขียวมากค่ะ ต้นไผ่ก็เยอะมากเลย แต่ว่าตอนนี้น้ำเริ่มน้อยลงนะคะ ดูสิ หอบแก้วน้ำมาด้วย <laughs> อากาศก็เย็น แบบเย็นร่มรื่นค่ะ เพราะว่าตอนนี้เกือบ5 โมงแล้ว ไม่ร้อนเลยนะคะ กลางวันก็ไม่ร้อน มาถึงตอนบ่าย 3กลางเต็นท์ก็คือไม่ร้อนเลย เย็นสบายมากเลย มีลมตลอดเวลานะคะ บอกเลย นี่มีจะให้ดูเต็นท์ด้วย มีตั้งหลายเต็นท์ เห็นไหม โคดีแอก นอร์ดิก โคดีแอก เนาะ ของเราอยู่นู่นเลยนะคะ
เป็นไงสถานการณ์ตอนนี้
ถ่ายรูป เก็บบรรยากาศ กินข้าวอิ่มแล้ว วันนี้ลืม ซื้อของมาทำกินเองค่ะ ขับตะเลิดเข้ามาแล้ว แต่มันมีตลาดอยู่ข้างหน้าอยู่นะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ
อืม
ก็ ทานข้าวเย็นแล้ว ของกินก็มีขนมอะไรขบเคี้ยวตุนไว้แล้วแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขามีอาหารเช้าให้ เราไปกินกับเขาแล้วกันเนาะ เราไม่ต้องทำ
พ่อเลยจ้ะ
สบายเนาะ
มาดึกแล้ว
สบายเนาะ
ใช่
ดูดิหันไปดูดิพัดลมคนเดียวอะ
คนเดียว
นี่ที่มันด้วย ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ1 ทุ่มแล้ว อากาศที่นี่ก็เย็นๆนะคะ คือนั่งสบายๆ ชิลๆ ถ้าดึกกว่านี้น่าจะ อากาศเย็นยิ่งกว่านี้อีก ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆเองนะคะ เพราะว่าตรงที่เราอยู่มันใกล้ห้องน้ำ ห้องน้ำจะแยกชายหญิง จะบอกว่าห้องน้ำที่เนี่ย คือให้10เต็มเลยอะ มันมีห้องน้ำแบบ คือเข้าไปเป็นห้องไผ่ แล้วต้องไปดูรูปเอง แล้วก็มีแบบโอเพนข้างบน อลิชอบมากเลย มีน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำอาหาร เพราะว่าเราไปสั่งอาหารเขาทานนะคะ คือครัวเขาเนี่ยเปิดตลอดเวลา เขาบอกอย่างนี้ แต่ทีนี้ คืออาหารน่ะ ก็ค่อนข้างราคา เกิน 9 80 90 อัพเลยนะคะ ตอนนี้ก็นั่งชิลๆนะคะ ที่นี่เขาก็จะ มีเพลงคลอๆเบาๆให้เรานะคะ คือเขาเปิดที่เดียวแหละ แต่ว่าได้ยินหมดเลย แล้วแต่ละที่ก็จะมี ไฟให้นะคะ เป็นจุดเป็นจุดนะคะ ไม่มืดนะคะ ตอนนี้วันศุกร์นะคะ คนก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่กางเต็นท์อ่ะ เขาจะไม่ได้กางติดกันมากนะคะ แต่ได้ข่าวว่าวันเสาร์เยอะแน่นเลยแหละ เห็นเขาพูดอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะนั่งชิลๆกันนะคะ มาพักผ่อน ชิลไหมคะลูกสาว กินไปด้วยเล่นโทรศัพท์ไปด้วย อาหารว่าง ตอนกลางคืนของเราก็จะมี เมล็ดทานตะวันจากสระบุรี ถุงนี้เยอะมากเลยอะ 50 บาทดูสิ โอ้ 50 บาทเนี่ย แล้วก็สาหร่าย นี่ ไม่ได้โปรโมทแต่อย่างใด แต่ชอบกินสาหร่ายอยู่แล้ว ในถุงนี้มันจะมีตั้ง 5 แพ็ค อร่อยนะ อร่อย บรรยากาศดีมากเลยอะ เขามีดนตรีสดให้เรา เล่นให้เราฟังด้วยอะเราไม่ต้องเปิดวิทยุแหละ แล้วเพลงก็แบบคลอเบาๆ บรรยากาศก็ได้ยินเสียง สัตว์ร้อง จิ้งหรีด
จิ้งหรีด
เบาๆอะไรเงี้ย
เป็ด
เย็นๆอย่างเงี้ย ที่เนี่ย
อะไรลูก
เขางดใช้เสียงหลัง4 ทุ่ม
จะเอาจุ๊บจุ๊บ
อยู่ไหนอะจุ๊บจุ๊บ
อยู่ในถุงจุ๊บจุ๊บ
เผ็ดมาก
งดใช้เสียง4 ทุ่มหมายความว่าคือ ห้ามเสียงดังอะ ที่นี่ค่อนข้าง
กินน้ำกินน้ำ
จะเคร่งครัด ในการ ใช้เสียง ก็ดีอะค่ะ คือมันเหมาะกับ การมา พักผ่อนจริงๆอะ ที่สามารถทำอาหารกินได้ ประกอบอาหารได้ แต่ ไม่ให้เอากระทะไฟฟ้ามา แล้วก็เวลาทำก็คืออย่าให้ไหม้ หญ้าเขาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าหญ้าเขาเขียว เขียวขจีมากเลยอะ คือนอนเล่น นอนกลิ้ง นอน อะไรได้เลยอะ <chuckles>
ชอบ
แม่
บรรยากาศดีมาก
จุ๊บจุ๊บหนูอยู่ไหนอะ จุ๊บจุ๊บนะ
ในขณะที่เรากำลังถ่ายวิดีโอ ลูกสาวก็จุ๊บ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 
เอาก็ลูกอมไงจุ๊บจุ๊บ นั่นน่ะจุ๊บจุ๊บ
อยู่ในถุง
ลูกอมอ่ะแม่
กินเสร็จต้องไปแปรงฟันด้วยนะ
ตั้งเยอะแยะเลย
นี่เปลี่ยนรองเท้าด้วย
อุ้ย เดี๋ยวลืม
รองเท้าด้วย
เดี๋ยวเอารองเท้าวันนั้น
ไม่นะไอ้หนูไอ้นู้นไง นี่พามาดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำ outdoor ไฮโซปะล่ะ
เฮ้ย ห้องน้ำหญิงไม่เหมือนกับห้องน้ำชายในห้องนี้เลยอ่ะ
ไม่เหมือนเหรอ
ใช่เพราะว่าห้องน้ำหญิงอ่ะมันจะมีหนึ่งห้องส่วนห้องน้ำมีสองห้องเลย
เออใช่
ขอลองเข้าไปได้ไหม
เอาไปเลยไป
โอ้
นะดูดีนะ
ดูดีอ่ะเพราะว่ามันมีสองห้อง
เนี่ยประตูก็ทำแบบท็อปแบบไม้ไผ่อะนะ
ใช่
ดูดิ
ถ่ายไปให้แม่ดูได้ไหม
จ้ะ ไป
ถ่ายให้หนูได้ไหม
อืม หลิวด้วย เสียงก็หึ่มด้วยนะ
ฮะ
เสียงก็หึ่มด้วย
โควิด โควิด
เป็นไงครับหนังสนุกไหม
สนุกเพิ่งเคยดูเนี่ย <laughs> ตลกดี ต้มมาม่า หิวตอนคืนซะงั้น หนังดูหนังเสร็จ
อากาศอย่างนี้ต้องกินอะไรร้อนๆ
อากาศเป็นไง
อากาศดีเย็นมาก
ใช่ เขาบอกว่า 22 องศา แต่ว่าเย็นจริงจังค่ะ อันนี้แม่ก็มาเอง เข้าอันนี้ก็ไม่ได้ปกติ เอาโทรศัพท์แม่ออกมาได้ไปกินข้าวไป โทรศัพท์กับกระเป๋าไปเพราะมันต้องเอา แมสไปด้วย
เราไปไหนกันครับเนี่ย
ฮะ เราจะไปกินข้าวตอนเช้า
ไหนแม่แม่ไม่เห็น
เขามีอาหารเช้าให้
แม่ในแม่แบบ
เขาบอกว่า9 โมง 9 โมงหรือ10 โมง
มันเป็นสถานที่ที่มากันได้ทุกคนกัน
อากาศกำลังดีแต่ว่าโอ๊ยใหญ่ไป แดดมาแล้ว ตอนนี้กี่โมง
จะ9 โมงแล้ว
จะ9 โมง สภาพที่นอนอยากอยู่เย็นมากเลย
เต็นท์เพื่อนบ้าน
นี่ค่ะเอากระเป๋าให้แม่หน่อยค่ะ ป้าเอาโทรศัพท์ไปด้วย
ชาร์จแบตไว้
นั่นไง แล้วก็เอากระเป๋ามาให้แม่มาไปกินข้าวไป
แม่ค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะเล่นไป เล่นไป อืม หืม อืม
ดูดิ หญ้าอย่างสวย
หน้าเขียวสวยมากนะ
ใช่เรียบร้อยเลย นี่เขาใหญ่น้ำเอ
นอร์ดิก โคเรีย
ต้องทำมัน เขาปลูกเป็นหย่อมๆไป
อืม อืม
มันจะไม่เลย อลิส อลิส
ก็ปล่อยไว้ดิ ปล่อยไว้ดิ
น่าจะบอกว่าถ้าจะกลับมาก็
อืม
นี่ป้ายเขายังแบบ
อืม
เขาว่า ค่อนข้างดูแลดีนะ
อืม
น้ำมันค่ะเราก็เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยละอาบน้ำ แต่งตัวเตรียมจะกลับบ้านก็เลยมานั่งกินกาแฟชิวๆชาเขียวของที่ละลานตา
ไหนกาแฟ
คือที่นี่เขามีเป็นลักษณะของทางกางเต็นท์แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยนะคะบรรยากาศเราได้ถ่ายไปบางส่วนแล้ว นะคะตอนนี้เป็นวันเสาร์ คนเริ่มทยอยมาเยอะมาก แล้วเรากำลังจะกลับแต่เรายังกลับไม่ได้เพราะเราแอบดูเขากางเต็นท์อยู่ เต็นท์ที่เราชอบนี่ไง ตรงนี้พี่เขาจะเป็น Snow Peak ประมาณ3เต็นท์ จะมี Two Room แล้วก็ Pro
มีคนโทรมา
เราน่าจะมากางพร้อมเขาเนาะ <chuckles> จะได้เป็นแก๊งกับเขาไปเลย
อืม
ค่ะเดี๋ยวว่าเสร็จจาก เก็บของเช็คเอาท์เสร็จเราก็จะว่าจะไปหากินข้าวกัน ที่เขาใหญ่ซะหน่อยนะคะ ตอนนี้ลูกสาวไม่สนใจคุณพ่อคุณแม่ละได้เพื่อน ตั้งแต่เช้าไม่กลับเต็นท์เลยเนี่ย <chuckles> ถ้าจะบอกว่าที่นี่น่ามากางเต็นท์ไหมเขาบอกว่าน่ามากางเต็นท์มากเลยค่ะเพราะว่า ไม่ร้อนเลยอะคือ มีร่มนี่ค่ะเขาจะมีแบบ ละอองแอร์ออกมาด้วยถ้าเราร้อนเนี่ยตามต้นไผ่เนาะอยู่ตรงไหนอะ เราได้ถ่ายไว้
อืม
เออคือมันจะเป็นละอองแบบหลอดละอองความเย็นอะ
อืม
เออมันก็จะเย็นตลอดเวลา ข้างในก็จะลมพัด ดีมากเลยอะ นี่เราอยู่บนเขาเลยนะเนี่ย
อืมสั่งอาหารมากินเต็มเลย
ใช่ กับข้าวเขาก็รสชาติอร่อยอยู่นะ
อืม
แต่ว่าราคาก็ คาเฟอะเนาะ
ซื้อความสะดวกไป
ใช่มาแบบ จะบอกว่าที่นี่เป็นที่กางเต็นท์แบบออกแนวแบบไอ้นี่เหมือนกัน ไฮโซนิดหนึ่ง <chuckles> แต่ชอบห้องน้ำแหละอลิสบอกว่าอย่าเอากลับไปไว้ใช้ที่บ้าน
อืม
<chuckles>
อืม อ่ะ มีสปาเกตตี้มี
วันนี้ก็อยากกินหมูกรอบส สไตล์อิตาลี
ขอดูรูปหน่อย
นี่ อันเนี้ยสปาเกตตี้คาโบนาร่า เอาตรงไหมสปาเกตตี้จริงๆอ่ะเราชอบกินอันนี้ แต่ว่าลูกสาวอยากกินอันนี้ แล้วก็จะสั่งพิซซ่านะคะ แต่พิซซ่าที่เนี่ยอร่อยจริงบอกเลย
เป็นเตาอบเลย
ใช
น่ ี่ original
มันไม่เหมือนแป้ง พิซซ่า ที่เราสั่งมากินนะ มันเป็นแบบ อันนี้มันเขาอบมาจะเป็นบางกรอบแบบอร่อย เดี๋ยวมารอดูอาหารกันนะ แต่หิวแล้วอ่ะ
ฮะเนี่ยเหรอคาโบนาร่า
ระวังดู
ตัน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  คุณอ้อยคุณหั่นให้ผมกินหน่อยครับ
เดี๋ยวหั่นให้ เดี๋ยวเสิร์ฟน้ำให้ลูกก่อน
ขี้ข้านี่คือขี้ข้าของบ้านเรา <laughs> คนรับใช้ของบ้าน ดูแลลูกสาวด้วยนะใช่ปะ น่ากินมากครับผม เป็นหมูกรอบ
หมูกรอบไฮโซ
หมูกรอบตลาดประตูผี
นี่เขามีขนมปังให้ด้วยอ่ะ
มีขนมปังให้กินด้วยนะ
นี่
แม่หนูอยากกินครีมจังเลย
ได้ค่ะ นี่
เนี่ยขนมปังทาครีมอร่อย เรียกป้ากินปาเกตตี้ด้วยนะ ฮะ
ไม่ให้กิน
ให้กินด้วยขี้งก ขี้งก โอ้โหดูหน้าเลย มูมามเหลือเกิน
กินไปกินไป
ดูดิดูหน้าดิ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
อ้าว ไหนบอกว่าไม่เหมือนเดิมล่ะ
นะ ก็ร้านนี้อร่อยก็บอกแล้ว
ไหนไม่เหมือนเดิม
โอ้โหดูเลยนะโอ้โห โอ้โห
เอาเลยไหมหมูกรอบ
เอาเลยจ้ะ
ไหนดูสิ
กินก่อนนะครับขอตัวก่อนนะ
งั้นเราก็ ปิดทริปรอบนี้ที่ อาหารมื้อค่ะ มื้อบ่ายมื้อ นี่มันกี่โมงอ่ะ บ่าย 3แล้วเนี่ย
3แล้ว
โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันทริปหน้านะคะ